สวัสดีนะครับ วันนี้ทางร้านดามสุพรรณนะครับนำหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์สวยนะครับ อีกองค์หนึ่งของวงการพระนะครับ ที่ เล่นหากันมา นานมากแล้วนะครับ แล้วก็เล่นกันเป็นมาตรฐาน แล้วก็มีมูลค่าทาง เรื่องของ ราคาค่างวดสูงนะครับ มีพุทธคุณทางด้าน คงกระพันแคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรี อีกที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางคนก็บอกรถถังฝั่งธน ก็พูดถึงเรื่องความเหนียว ความเอ่อ แหมเป็นพระค่อนข้างจะบู๊นะฮะก็ ส่วนตัวก็ เป็นคนได้ศึกษามาพอสมควรนะครับสำหรับหลวงพ่อไป วัดกำแพง อันนี้เป็นองค์ดูง่ายๆนะครับ ชัดเจนเลย เรื่องของ เอ่อพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี้ดูง่ายนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ รับเช่านะครับ หลักล้านนะครับ ลักษณะในการดูนะครับ เดี๋ยว นะครับ นี่นะฮะในการดูก็ผมก็จะดูเรื่องของการ ห่วงปิงนะครับ แบบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แล้วก็มี มีพวก เอ่อ เส้นทั้งหลายนะครับ เส้น นะครับ แล้วก็มีลูกบอลที่เกินขึ้นมานะครับ ลูกบอลที่เกินขึ้นมาตามองค์นะครับ ตามตำแหน่งตามจุดนี้ก็สำคัญนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ตำแหน่งของ เนื้อเกิน นะครับ พระที่เทมาจากแม่พิมพ์บล็อกเดียวกันก็จะมีความแตกต่างที่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่ก็ด้านหลังโอ้ด้านหลังชัดเจน ที่ระลึก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงพ่อไปนะครับ เหรียญจอบโบราณโบราณโบราณเลยครับ เนี่ยดูเรื่องห่วงนะครับ แล้วก็ดูขอบปิ้นๆอย่างนี้แท้เลย ขอบปิ้นๆอย่างนี้แท้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามทางร้านดามสุพรรณยินดีรับเช่าพระยอดนิยมทุกชนิดนะครับ ใครติดตามใน TikTok หรือในช่องทางโซเชียล ทุกช่องทางนะครับ เรามีเบอร์ไลน์นะครับ มีเบอร์ของ ไลน์ แอด Facebook อะไรให้อยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับ